งานเลี้ยงทุกงานก็มีวันเลิกราเนาะอาจารย์น้ำเนาะอาจารย์ว่าน ไม่เป็นไรอาจารย์ว่านไม่ได้ผิดสัจจะหรอกพระบอกอาจารย์ว่านนี่ บอกให้อาจารย์ว่านไปบิณฑบาตกับพระ แต่อาจารย์ว่านมันเป็นคนฉลาดเพิ่นก็ไม่รับปากพระหรอก เพิ่นก็นั่งยิ้มเฉย ยิ้มแบบรักษาน้ำใจเฉย แต่ว่าถึงไม่บินก็ไม่ได้เสียสัจจะหรอก แต่สัจจะก็สำคัญนะถ้าเรารับปากกับใครแล้ว เรารับปากแล้วก็ต้องทำเหมือนหลวงพี่รับปากแล้วก็ต้องทำตามนั้น ไปรับดังนั้นเวลาจะพูดต้องนึกให้ดีนะไม่งั้นเนี่ยไปรับปากชาวบ้านแล้วไม่ทำเนี่ยไม่ได้นะ เวลาไปอธิษฐาน เวลาที่เรา ไปอธิษฐานหรือว่าไป เสกหรืออาจจะไปสวดอะไรสักอย่างมันก็จะไม่ขลังนะ เพราะว่าเราไม่มีสัจจะบารมี ต้องเอาให้ดีด้วยสัจจะสำคัญมาก อยู่กันมาตั้งแต่25เนาะอาจารย์นะ 25 เมษา25 26 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 3โอ้9วันเลย 9 วัน นี่อยู่กันมา9วันนะ ถ้าอยู่นานกว่านี้ไม่ได้น้ำตาจะไหลนะไม่ได้ พระต้องรีบเพ่นแนบกลับ เดี๋ยวคนจะมาวัด เพชรมณีธรรมารามเยอะเกินไป เดี๋ยวจะไม่ยอมไปที่อื่นนะ นี่คนก็ใส่บาตรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นนี่
คนโทรตามพระด้วย
โทรตามพระเดี๋ยวพระมาหรือยัง
เอามาอย่าง
บิณฑบาตหรือยัง นี่แหละมันเป็นอานิสงส์ที่เรา ไม่ว่าจะเป็นภิกษุ หรือสามเณรรูปไหนที่บวชมาในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า ถ้าได้ตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ท่านให้รักษาศีลก็ให้รักษาตามท่านอย่าไปปีนเกลียวอย่าไปเลี่ยงบาลี ท่านบอกว่าเที่ยง1 นาทีงดกินข้าวก็ต้องงดกินข้าว ท่านบอกว่าหลังเที่ยงแล้วธัญพืชทั้งหลายมันเป็นอาหารห้ามกินก็ต้องห้ามกินนมก็ห้าม เล็กตะซอยก็ห้ามที่มันอิ่มแทนข้าวพระพุทธเจ้าเขาเขียนในพระวินัยอยู่ว่าเขาห้ามกิน เราก็ห้ามไป สาหร่าย ทานตะวันเนี่ยเวลาสมาทานศีลให้คณะอาจารย์น้ำก็บอก มันก็ทำได้นะ เนี่ยถามอาจารย์ว่ากินแต่บวยน่าจะเป็นบวยอยู่แล้วรักษาศีล 4-5 วัน ไอ้อื่นก็ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ลูกจันทร์ก็กินได้แต่มันไม่แซ่บ แต่ส่วนมากที่พระพุทธเจ้าให้กินก็มีแต่ของไม่แซ่บนะ มีแต่ของไม่แซ่บ แต่ก็เอาเถอะท่านก็ให้กินเพราะว่าจะให้กระเพาะมันเขาเรียกว่าท้องมันไม่หิวหรือน้ำย่อยมันไม่ทำงานมากเกินไป อย่างน้อยก็ดีใช่ แต่ถ้าพระหรือญาติโยมทั้งหลายได้รักษาได้ทำตามที่พระพุทธองค์สอนไว้นะมันจะไม่ลำบากเลย ไม่เป็นหนี้เป็นสินเลย ไม่ใช่ว่าเป็นพระจะไม่เป็นหนี้เป็นพระก็เป็นหนี้นะ เวลาจะไปสร้างอะไรต้องดูส่องกระจกดูเงาตัวเองเลยนะ มันจะสร้างได้ขนาดไหนสร้างได้แบบไหนบ้างต้องดูให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าคิดว่าจะไปสร้างก็สร้างเลยที่จะไปทำก็ทำเลยก็งานเข้าแล้วนี่เป็นหนี้เยอะเลยนี่ เอาไปเอามา ที่พระพุทธเจ้าสอนว่าอีนางทานังทุกขังโลเกนะ การเป็นหนี้นะเป็นทุกข์ในโลกพระพุทธเจ้าว่า อีนางหรือว่าการไม่มีหนี้เป็นสุขในโลกเลย ใช่ เดี๋ยวรอก่อน การไม่เป็นหนี้เนี่ยเป็นสุขกินเป็นสุขในโลกเลย ต้องเอาให้ดีนะ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีกำลังสร้างอ่านแล้วอ่านหน้าอ่านหลังซ้ายขวาแล้ว เราก็อย่าไปสร้าง อย่างอาจารย์น้ำเนี่ยเพิ่งมีกำลังทานบารมีบริวาร ถ้าเรามีกำลังทานบารมีมีความเมตตาบารมีแล้วก็มีบริวารเนี่ยมันสร้างได้ หลวงพี่ก็เวลาสร้างกันสักอย่างพี่ต้องดู ตัวเองเลยนะ ว่าเราจะสร้างได้ไหม เราดูก่อน อำนาจที่เราได้สวดมนต์นั่งสมาธิ ความสงบของใจมามันพอดูได้อยู่ เขาจะเรียกว่าทางในไม่ในก็เรื่องของเขานะอย่าไปเอาตามสมมติโลกว่ามันจะลำบากเดี๋ยวคนรู้เยอะก็แห่มาหาเยอะอีก ให้ไปหาที่เขา อยากไปหาดีกว่าไอเราอยู่เงียบก็ดีนะอยู่ง้อแม่ไปไม่ถึงร้อยมันก็ตายแล้วมนุษย์นะ เราจะได้ทำคุณงามความดีถ้าเป็นพระก็จะได้มีเวลาทำกิจวัตรเดินจงกรมสวดมนต์นั่งสมาธิ ไม่งั้นวันวันหนึ่งรับแต่แขกคนไปหาทั้งวันก็ไม่ไหวนะ คนนั้นก็มาคนนั้นก็มาเสียเลยคราวนี้นะ นั่นแหละ ลูกศิษย์ที่รักอาจารย์ก็อย่าไปบอกเยอะอย่าไปทำคอนเทนต์อยู่นิ่งๆไว้ ถ้าใครได้ไปก็อยู่เงียบๆไว้ ไม่ต้องไปบอกเขามากนั่นแหละเนาะดีไหมคุณนายนั่นแหละเขาถ่านนะท่านในพลเอางั้นเลย เราก็ไม่ลำบากด้วย ใช่ เราจะได้มีเวลาในการสวดมนต์ในการนั่งสมาธิทำความสงบ ทำกิจวัตรแล้วก็อยู่กับครูบาอาจารย์ไปอยู่ในป่าในเขาบ้าง ชั่วชีวิตที่เรามีอยู่ชีวิตมันสั้นเลย ไม่ถึงร้อยก็ตายหมดแล้วมนุษย์ ไม่ใช่ยาวนะ แล้วก็บุญกุศลที่เราได้ทำได้เพียรได้ทำมาเหมือนที่อาจารย์น้ำอาจารย์ว่านได้ทำมา ถือว่าเป็นบารมีธรรมที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นแจกข้าวสารช่วยน้ำท่วมช่วยไฟไหม้ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือคนลำบากยากไร้อาจารย์ก็ช่วย แล้วช่วยมาทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นบุญบารมี แต่บุญบารมีนั้นเนี่ยจะดึงขึ้น ให้เราสูงขึ้น แต่อย่าให้อะไรมันดึงทำให้เราตกต่ำมีสองอย่าง ถ้าเราสร้างถ้าเราทำแล้วมีความนึกถึงมีความผูกพัน สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งปวงบุญบารมีที่สร้างมานี่ดึงเรา ไม่ใช่ดึงขึ้นนะ บุญบารมีมันจะดึงขึ้นสูงอยู่แต่มีอะไรบางอย่างดึงขาไว้ เหมือนโยมแม่หลวงพี่นะ โยมแม่หลวงพี่ก็เลี้ยงแต่ก่อนเลี้ยงไข่ตุ๋นไว้ เวลาไปไหนมาไหนนะ หลวงพี่ต้องพาไข่ตุ๋นไปด้วย ใช่ลูกคนที่สามหมา ลูกคนที่สามของโยมแม่ ทีนี้มีวันหนึ่งเวลาไปไหนมาไหนหลวงพี่ต้อง มีที่นั่งให้ไข่ตุ๋นด้วยนะ ไม่งั้นแม่ไม่ไปอีกนะ ไอเราก็เราพันเป็นแม่พระนะไม่ได้ไม่ได้แม่ว่าไง love me love my dog เราก็ต้องว่าตามแม่เพราะท่านเป็นแม่เรานะเราเป็นพระลูกชายเป็นลูกเราก็ต้องดูแลแม่เอาวะ ถ้างั้นจะไปไหนก็ต้องมีที่นั่งให้นางไข่ตุ๋นนั่งด้วย ขนาดบางครั้งหลวงพี่ต้องหอบ บางวันแม่ อุ้มไข่ตุ๋นตั้งแต่สัมพันธวงศ์ถึงบวรนิเวศหลวงพี่ก็ต้องอุ้มให้แกนะ เพราะกลัวแม่จะหนักไง ท่านกลัวจะหนักเราก็ต้อง เราสงสารแม่เราก็ช่วยแม่ไป แล้วมีอยู่วันหนึ่งไปกฐินที่ปี66วัดถ้ำเป็ด พอไปกฐินเสร็จพาไข่ตุ๋นไปทำบุญด้วยโยมแม่นะ พอเสร็จแล้วกลับไปไม่กี่วันตายซะงั้น แม่ก็ร้องไห้ แล้วเราเองก็ไปซื้อที่นอนให้ไอ้เจ้าไข่ตุ๋นเนี่ย แม่มาดูมันต่างหน้าอย่างนี้ดูทุกวันเลยคิดถึงกินใจขนาดนะ หลวงปู่ก้านเลยบอกว่า บุญท่านมหาบวชมา28ปีนี่ ไม่ใช่ว่าจะพาแม่ขึ้นสวรรค์จะดึงแม่ลงเลย เพราะว่าแม่มีอะไรดึงขาไป เหมือนกับผีพายเวลาลงน้ำดึงขามันก็เลยว่ายน้ำขึ้นไม่ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะบุญท่านมหาบวชมา28ปีนะ จะ ดึงขาแม่แทนที่จะดึงขึ้นลงดึงลงนะ ดึงขึ้นนะไม่ใช่ดึงลงนะ ดึงลงดิ่งเลยเหรอเท่านี้ เอาไปเอามาแทนที่จะพาแม่ขึ้นสวรรค์ดึงแม่ลงนรกซะงั้น เพราะว่าโยมแม่นี่มีความผูกพัน จับไข่ตุ๋นมากเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะ ต้องดูที่นอนไว้ต่างหน้ามันขนาดนะมนุษย์นี่นะ บุญที่ลูกบวชมาบุญที่ไปสร้างโบสถ์เจดีย์โดยเฉพาะลูกพระลูกชายมาบวชนี่โอ้โหไม่ได้ช่วยแม่นะ เพราะว่าแม่มีความผูกพันเหลือขนานับพูดได้ไงซะ มันกินหัวใจขนาดนั้น แต่เลี้ยงไม่ได้ผิดมีก็ไม่ได้ผิดแต่ผิดที่ว่าเราผูกพัน นั่นแหละมันผิดตรงนั้นแหละเพราะความผูกพันมันดึงเราลงต่ำขนาดนั้น เอาไปเอามาบุญกุศลที่พระลูกชายบวชมาเลยไม่ได้ช่วยแม่เลยแม่ต้องไปรับกรรมก่อน แต่หลวงปู่ก้านบอกว่าโชคดีนะ ท่านอยู่ถ้ำเป็ดวัดถ้ำเป็ดสกลนคร โชคดีที่หมาตายก่อนแม่ ถ้าแม่ตายก่อนหมาเนี่ยท่านมหา ท่านมหาก็ช่วยแม่ไม่ได้ เพราะว่าหมาตายก่อนแม่แม่มีโอกาสได้ทำใจ ใช่เหมือนกับ สมมุติว่าแฟนเราเลิกกัน4คนเลิกก่อนเราเราไม่เลิกเขาแต่เขามาเลิกเราเราก็ยังดีๆไม่ป่วยไข้เราก็มีโอกาสได้ทำใจนะอาจารย์นะ โอกาสทำใจเลิกก็เลิกไปวะ เรามีโอกาสทำใจโยมแม่ก็มีโอกาสได้ทำใจ เลยก็เสียใจแต่มันมีระยะเวลามันมี limit time อยู่สักพักหนึ่งแม่ก็ลืมตอนนี้ลืมหมดแล้วตอนนี้ แต่ว่าตอนที่เจ้าไข่ตุ๋นเสียนะหลวงพี่ต้องนั่งเครื่องบินลงไปวัดถ้ำเป็ดนะ ต้องไปถวายสังฆทานแล้วก็บังสกุลให้หลวงปู่ก้านเท่านั้นเลยนะ ต้องให้หลวงปู่ก้านบังสกุลอนิจจาวรสังขาราอุปัฏฐวายธรรมเมโนอุปชิตตวานิรุจันติเตสังอุปสมุสุโข แล้วก็รับสังฆทานให้โยมแม่จึงยอม เพื่อแม่อาจารย์ แพ้ไม่ได้ แพ้บ่ได้นะแล้วก็ไป เอาแม่ก็มีแม่ก็มีคนเดียวพ่อก็มีคนเดียวนะ อันไหนที่มันไม่ผิดศีลผิดธรรมเราก็ทำให้แม่ไป ถือว่าได้แทนน้ำค่าน้ำนมท่าน บางครั้งท่านอาจจะเป็นเด็กบ้าง ธรรมดาละคนวัยต้วมเตี้ยมเตาะแตะตรงเตงเต็งตึงตงแตงเตรียมตายแล้วก็ต้องตายท้ายสุดชีวิตเรามันก็ต้องเป็นวัยเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้โยมแม่ก็เลยมีโอกาสได้ทำใจ ตอนนี้ลืมหมดแล้วตอนนี้โอ้เป็นบุญหลวงพี่โชคดีมากไม่งั้นเนี่ยดึงแม่ลงต่ำเส้นเลยคราวนี้หลวงพี่ขอบิณฑบาตกับหลวงปู่ก้านเนี่ยขอเลย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหลวงพี่ก็ดี หลวงปู่ก้านท่านบอกว่า หลวงพ่อขอบิณฑบาตนะแม่โยมแม่ อย่าเอาอะไรมาเลี้ยงอีกถ้ารู้ว่าใจเราอ่อนแอขนาดนั้น อย่า อย่าและอย่านะ อย่าสามอย่านะ แต่ถ้าเรารู้ว่าแต่ถ้าใจเราไม่ได้อ่อนไหวไม่ได้ผูกพันกับอะไรง่ายๆนะ ไม่ได้ผูกพันสักแต่ว่าเลี้ยงไปอันนั้นไม่เป็นไร เลี้ยงได้จะเลี้ยงทั้ง ทั่วสำนักเพชรมณีก็ได้ มาเลี้ยงได้หมดแต่ว่าถ้ารู้ว่าใจเราอ่อนไหวอ่อนแอนึกถึงมันเนี่ยไม่ได้นะเอาไปเอามามันจะดึง เอาไปเอามามันจะดึงเราลงต่ำทันทีนะ เซ็ตเลยนะ มันไม่ใช่ว่าแค่สัตว์เลี้ยงนะแม้แต่พระหลายๆรูปอย่างอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เราให้อาจารย์น้ำฟังเมื่อเช้านี้ มีลูกศิษย์ มีคนนับถือเยอะเวลาที่สิ้นไปแล้วเนี่ยยังห่วงพระอุโบสถยังไม่ได้ไปเกิดเลยนะ มันห่วงไงต้องดึงไว้ อย่างหลวงปู่มั่นก็เคยไปช่วย พระกับพี่สาว ไปสร้างเจดีย์ไว้ที่แถวภาคเหนือ กลางคืนมาหลวงปู่มั่นนั่งภาวนาก็เห็นเขาเดินมาดูเจดีย์ก็เลยเอ๊ะมาดูทำไมสองคนนี้ โอ้เขาห่วงเจดีย์สร้างเจดีย์ไม่เสร็จ นี่ขนาดห่วงบุญนะ ยังไม่ได้ไปเกิดนะ แล้วต้องห่วงเพชร PET ทั้งหลายนะ S ห่วงเพชรสัตว์เลี้ยงนี่นะ แล้วทีนี้เราคิดว่ามันจะไปเหรอโอ้ท่านเอ้ยขนาดห่วงเจดีย์ห่วงโบสถ์ยังไม่ได้ไปเกิดเลยนะ ห่วงเหล่านี้ก็โอ้ท่านเอ้ยแต่มันมีเวลาตอนนี้เรามีเวลาที่เราจะได้พิจารณาสอนตัวเอง โอกาสที่เราจะได้ไปอยู่ที่อื่นเหมือนพระไปปลีกวิเวกไปอยู่วัดถ้ำเป็ดไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะได้เห็นใจตัวเองว่าเราผูกพันกับสิ่งใด เราจะได้สอนตัวเองให้มันเข้าอกเข้าใจสักที ให้มันสักแต่ว่ามีสักแต่ว่ามีบ้าน มีน้อง ห่าน มีน้องแมว มีน้องหมา มีน้องงูทั้งหลาย ให้สักแต่ว่ามีไม่ได้ผิดนะผิดที่ว่ามันผูกพัน มันผูกพัน หลวงพี่เนี่ยเวลากลับบ้านจะกลับบ้านไม่เกิน3 วันต้องรีบกลับมาแล้วเพราะว่าถ้ากลับนานกว่านี้นะน้ำตามันจะไหล โอ้มาคิดตัวเองมันไม่เข้าท่านะแบบนี้นี่มันผูกพันนะนี่ เพราะผูกพันกับพ่อแม่เนี่ยมันลึกซึ้งมากนะโอ้ไม่เอาดีกว่า3 วันเพ่นเนี่ยกลับกรุงเทพมหานครเลยไม่เอาเลยไม่ร้องไห้สบาย เห็นไหมโยมแม่มาหลวงพี่ก็ไม่ได้ ไปโอ้มากโอ้ยอยู่ใครอยู่มันอยู่ใครอยู่มันนะเราก็เป็นลูกท่านก็เป็นแม่ รักอยู่แต่ไม่ต้องแสดงออกมากอยู่ใครอยู่มันสบายเขานี่ไม่ต้องผูกพันกับสิ่งใด เราก็สบายเองนะ ฉะนั้นเราอย่าหาเครื่องผูก ถ้าหาเครื่องผูกแล้วมันดึงขาเราลงต่ำนะไอ้บุญกุศลที่เราเมตตาบารมีทานบารมีศีลบารมีที่เราไปบวชแต่ละที่แต่ละแห่งทำมามันจะลงมันจะดึง ไปตกต่ำมัน
แล้วก็ผูกพัน
ดี ผูกพันกับพระกับพระพุทธเจ้าเหมือนกับโคสกะ
หมา
ที่
ที่เป็นหมา
ใช่ทีแรกเศรษฐีเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงหมาไว้ ทุกวันเศรษฐีจะนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าไปที่บ้าน แล้วก็ได้ไปถวายอาหารทุกวัน แต่ทีนี้หมามันเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามันก็เลยผูกพันวันไหนที่เศรษฐีไม่ได้ไปนิมนต์มาฉันข้าวก็จะให้เจ้าสุนัขวิ่งไป สุนัขมันก็ร้องโอ้โอ้โอ้มันก็ร้องเห่าเสร็จมันก็ไปมันถ้าเดินผิดทางหน่อยมันก็จะเอาปากไปคาบจีวรทางนี้นี่มันจะบอก มันก็รัก พระปัจเจกพุทธเจ้ามาก มีอยู่วันหนึ่งทีนี้มันมีช่วงที่ต้องไปแสวงหาจีวรแต่ก่อนไม่มีร้านสังฆภัณฑ์อาจารย์ ก็เลยต้องเหาะ ไปทางภูเขาคันธมานนะ ที่ในหนังสือเขียนไว้ นิทาน ทีนี้หมามันผูกพันกับพระมัน fall in love พระ fall in love ผูกคนมากเลยนะ จำไว้นะถ้าเรารักพระพุทธเจ้ารักพระผู้ปฏิบัติดีเนี่ยเราจะได้ไปอยู่บนสวรรค์เหมือนกับโคสกะเทพบุตร แต่เหมือนจะเหมือนกันนะแต่ถ้า fall in love พระในทางชู้สาวอันนี้ก็ลงเหวของสองคนนะ แต่ถ้า fall in love พระด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในธรรมวินัยในศีลธรรมที่ท่านบัญญัติที่เราท่านได้รักษาธรรมวินัยได้หมดจดได้สะอาด อันนั้นจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เราได้ไป ขึ้นบนสวรรค์ถ้ามากกว่านั้นคือได้มรรคผลนิพพานเหมือนที่พระโคสกะ เอาไปเอามาเลยมีความผูกพัน ตอนที่เป็นหมานะแล้วผูกพันกับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะขึ้นเวหา เจ้า หมามันคิดถึงมาก มันรักจน ร้อง เห่าหอนจนหัวใจแตกสลายนะ พอหัวใจแตกสลายปุ๊บ มันเลือกถูกคนเลือกถูกบริษัทที่ได้กำไรร่ำรวยแล้ว ไม่ขาดทุน รับปันผลแน่ๆ มันก็เลยได้เกิดเป็นเทพบุตร เวลามันกระหึ่มทีนี่เสียงมันจะดังไป 16 โยชน์โยชน์หนึ่งก็16 กิโล เสียงดังมาก รัศมีข่มเทวดาคนอื่นเลย เขาเลยสงสัยเอ๊ะ โคสกะ ไปทำอะไรมาโอ้เป็นหมา ใช่เห่าหอนพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือว่าถ้าจะพูดแบบภาษาทันสมัยก็ เขาเลือกที่จะรัก ที่จะศรัทธา ที่จะทำบุญไหนๆก็จะเสียตังค์อยู่แล้ว เลือกบริษัทที่ได้กำไรไม่ขาดทุน ที่จะปันผลให้เราอยู่นะเรามีทรัพย์เท่านี้ เราจะทำบุญเราก็เลยเลือกพระเลือกครูบาอาจารย์ที่ท่านทรงศีลาจารวัตรมีวัดปฏิบัติอันงาม ไม่ใช่ว่าเห็นอย่างเห็นคนไปทำบุญกับหลวงตามหาบัวเยอะแล้ว ไม่เอาดอกท่านมีเยอะแล้ว อันนั้นมันเงินของเขา มันอาหารเขาเงินเขาไม่ใช่ของเราซะหน่อย อันนั้นมันทีนี้เราทำมันของเรานะไม่ใช่ของเขาอีกเนี่ยมันคนละอย่างนะเนี่ยหรือเห็นคนไปสร้างไว้ให้หลวงปู่ก้าน60 กว่าล้านโอ้ยไม่หลวงปู่ก้านรวยแล้วไม่เอาแล้วเอามันเงินเขาไม่ใช่เงินเรา ถ้าหลวงพี่คิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปทำบุญกันพอดีแล้วแต่ที่เราไปทำเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านลำบาก แต่ทำให้เรายกฐานะเราสูงขึ้นเราเรียนแบบโคสกะเทพบุตร เราอาศัยบริษัทอาศัยบ้านบริษัทที่ได้กำไรร่ำรวยแล้วเราเพื่ออนุเคราะห์ตน มันจึงจะเป็นที่มาของทำบุญขึ้น ทำบุญขึ้นมันทำอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราทำบุญกับหมูหมากาไก่ หรือวัดพระที่ท่านศีลน้อยทำน้อยได้บุญไหมได้แน่ๆแต่อานิสงส์รอไปก่อน <coughs> ทำไมเหรอ เอ้าท่านก็มีวิบากกรรมไม่อย่างนั้นที่เราทำสวดมนต์ทำวัดจะบอกว่าไงนะกรรมมัสโกมิเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามจากทำกรรมอะไรไว้ก็รับผลของกรรมนั้นเขาต้องรับกรรมของเขาอยู่ <coughs> กลัวเขาจะออกจากคุก กลัวท่านจะมีศีลาจารวัตรทรงศีลสำนึกผิดได้ไปแสดงอาบัติเข้าปริวาสกรรม หรือกลัวแมวหมากาไก่จะเกิดเป็นคนเนี่ย กลัวจะมาให้อานิสงส์เรามันต้องรออีกนานนะแต่ควรทำไหมก็ควรทำแต่ให้มันเข้าใจ ให้เข้าใจว่าเป็นการอนุเคราะห์ผู้อื่นทำทิ้งไปเลย ไม่ต้องบังอานิสงส์ เพราะรออีกนานกว่าเขาจะหมดกรรม หมดสิ้นวิบากกรรมเขา เพราะเป็นการอนุเคราะห์ผู้อื่นถ้าเป็นบริษัทก็จะเจ๊งอยู่แล้วเราไปช่วยค้ำมันนะ ไม่รู้ใครจะค้ำใครก็ไม่รู้นะไอ้ปั้นพลอ่ะรอไปก่อนไม่รู้จะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว แต่ถ้าเราทำบุญกับพระผู้ทรงศีลาจารวัตรที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ ตั้งแต่ ทำบุญกับพระตั้งแต่คนมีศีล ตั้งแต่คนที่ได้ฌานตั้งแต่พระคนที่เป็นโสดาบันสกิทาอนาคาพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อานิสงส์มันก็แตกต่างกันไปเหมือนกับโคสกะที่เลือกรักพระปัจเจกพุทธเจ้า ฉะนั้นเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ทำความเข้าใจให้มันถูกต้อง เวลาไปทำบุญถ้าเราทำกับคนขอทานยากไร้พระที่ศีลน้อยทำน้อยคนศีลน้อยทำน้อยคนขี้เมาเมายาคนหลงทางมันก็ได้บุญเหมือนกันนั่นแหละคือความสุขใจ แต่อานิสงส์ก็ต้องรอไปก่อนทำทิ้งไปเลย เป็นการอนุเคราะห์ผู้อื่นควรทำไหมควรทำเพราะโลกนี้อยู่ด้วยความเมตตา แต่ถ้าเราทำกับพระที่ทรงศีลาจารวัตรงามมีศีลงามใครจะไปทำบุญท่านเป็นล้าน10 ล้านเราก็ไม่ต้องสนใจมันบุญเขา อาหารเขาใครๆก็อยากได้บุญทั้งนั้นแหละ เหมือนบริษัทที่มีกำไรอย่างนี้ใครๆก็อยากไปลงทุนเนี่ย ถ้าไม่ได้กำไรจะไปลงทุนไหมก็ไม่มีใครไปลงทุนเลย ใครๆก็อยากไปลงทุนด้วยไง นั่นแหละเราก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องไปร่วมหุ้นด้วยเหมือนหลวงพี่เองนะตอนที่หลวงปู่การที่สกลนครท่านซื้อที่ดินถวายวัดหลวงพี่ก็รีบไปซื้อที่ดิน 80,000 กว่าบาท กลัวจะไม่ได้บุญเดี๋ยวคนอื่นจะไปแย่งทำบุญผมไม่ได้ บุญกุศลกับครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีเราต้องรีบไปทำไว้ ทำบุญมาทั้งหมดทั้งปวงเอ๊ะเราไม่เคยกับถวายกฐินหลวงปู่กันบุญใหญ่ไม่เคยทำก็เลยไปขออนุญาตถวายกฐิน วัดตั้งเป็ดปี2566 คนนั้นให้มาคนนี้ให้มาเหมือนที่เล่าให้อาจารย์น้ำที่ให้ในพลฟังไม่ได้แจกซอง ไม่ได้ไปบอกว่าโยมเท่านั้นบาทเท่านี้บาทก็ไม่เคยพูด แต่วันที่กันรับกฐินหลวงปู่ก้านมากระซิบโอ้ปีนี้ ได้ยอดกฐิน4 ล้านกว่าท่านมาหา นี่อานิสงส์ไม่ขอแต่ให้ไม่ปฏิเสธแต่ไม่ขอ มีพระมีศักดิ์ศรีนะคือไม่ขอ ให้ไม่ปฏิเสธ ให้เท่าไหร่ก็เอาแต่เงินที่ให้มาไม่ใช่เงินพระหรอกเงินโยมเขามาให้พระเพื่อไปทำบุญ เป็นเงินสาปแช่งพูดยังไง เงินที่เขาสาธุแล้วสาธุอีกนะถ้าเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ท่านเอ้ยงานเข้าเลยนะ เราต้องไปทำบุญให้เขาต่อเพื่อจะสร้างบารมีบุญให้เขาสร้างบารมีให้เราด้วย ถ้าสาธุแล้วสาธุอีกนะ นั่นแหละเอาไปเอามาก็เลยได้อานิสงส์บุญเราไม่เคยทำกฐินก็ทำกฐิน ไม่เคยซื้อที่ดินให้หลวงปู่ก้านสร้างวัดใหม่ก็ซื้อ 80,000 กว่าบาท ก็ทำถวายท่าน อะไรไม่เคยทำก็ทำหมดทุกอย่างนะถ้าท่านมีชีวิตอยู่นะ ถ้าเห็นว่าท่านเป็นเนื้อนาบุญเราก็ไม่สงสัยหรอกเอานี่แหละเป็นเนื้อนาบุญ เราทำบุญเพื่อเราทีนี้เพื่ออนุเคราะห์ตนนะที่ทำทั้งหมดไม่ใช่หลวงปู่ก้านลำบากนะไม่ใช่เราลำบากกว่าท่าน แต่เราไปอาศัยบารมีจากท่านเพื่อเราจะไม่ลำบาก เราจะได้อย่างที่เราหวังไว้คือเราจะได้ดวงตาเห็นธรรมได้มรรคผลนิพพาน จะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นอุปนิสัยปัจจัยส่งให้เราเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เราก็ต้องอาศัยท่านเป็นสะพานบุญก่อน นั่นบุญก็เลยสำคัญเด้อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมเด้อ ทำมาทั้งหมดทั้งปวงนะ <coughs> อะไรที่เราผูกพันยึดมั่นถือมั่นกับวัตถุสิ่งของ ทั้งหลายทั้งปวงเวลาที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิ ให้เราเวลาทุกข์โดยเฉพาะเวลาที่เราทุกข์พลัดพรากเขาตายเขาป่วยเราจะได้พิจารณามีโอกาสที่ได้ปลีกวิเวกก็ไปซะจะได้เมื่อหลวงพี่ไปพิจารณากุฏิที่หลวงพี่อยู่ทุกวันมันผูกพันตอนไปอยู่วัดถ้ำเป็ดปี63ไปพิจารณาเหมือนที่เราคิดนี่แหละเอ๊ะทำไมเราผูกพันนึกถึงกุฏินึกถึงที่หลับที่นอน พอคิดไปทุกวันทุกวัน <coughs> นั่งสมาธิบ้างพิจารณาบ้างมันเข้าใจเอง <coughs> พอมันเข้าใจแล้วไปไหนมาไหนสบาย คือเป็นเจ้าของเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอกได้เป็นเจ้าของทุกอย่างแต่มันสักแต่ว่าเป็นเฉยๆมันจะไม่ค่อยผูกพัน มันสบายนี่เหมือนนกติดปีกเขานี้ ไปไหนไปไหนก็สบายเขานี้ ได้เป็นเจ้าของทุกอย่างนะปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าให้ทิ้งทุกอย่างนะทิ้งที่ใจ ทิ้งที่ใจแต่ได้เป็นเจ้าของทุกอย่างในโลกบรรดามีแต่สักแต่ว่าเป็นสักแต่ว่ามีมันอิสระขึ้นเลย ให้เราเป็นอิสระ เราจึงไม่ได้มาพบกันบุญสัมพันธ์กันได้มาประพฤติปฏิบัติได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อให้เราจะอิสระจากสิ่งทั้งปวงนะ ถ้าเรามีความอิสระจากสิ่งทั้งปวงที่เรายึดมีที่เราเป็นไม่ว่าลูกไม่ว่าเมียไม่ว่าสามีไม่ว่ารถบ้านสัตว์เลี้ยงเพชร เติมเอสเนี่ยทั้งหลายนะ เราเป็นเจ้าของทุกอย่างแต่เรามีความอิสระคือเราไม่ผูกพัน เราจะได้กำไรนะ แบบนี้เอาเลี้ยงทั้งคอกอะไรไม่เป็นไรเอาทั้งบ้านนะอาจารย์จะลืมนะจระเข้อาจารย์ จระเข้ <laughs> ได้หมดเลย อะไรก็ได้ ใช่ อะไรก็ได้เหมือนหลวงพี่เขามาถวายหลวงพี่หลวงพี่ก็รับหมดแต่หลวงพี่มาพี่ก็ลืมหมดแล้ว คิดอยู่นะถ้ากลับไปกุฏิไฟไหม้น้ำท่วมพี่ก็จะไปหาอยู่ที่อยู่ใหม่ทันทีเลย สบายครับนี่ ก็มันสมบัติประจำโลก จะเป็นพระปิดทองจะเป็นพระพุทธรูปจะเป็นพระนอนหรือจะเป็น ตู้โต๊ะหมู่ที่เขาถวาย100,000มันก็เป็นวัตถุประจำโลกเฉยๆนะ มันก็เท่านั้นเองนะมันเข้าใจแล้วคือเข้าใจเลยนะ รักเรารักเลยพูดง่ายๆจ้ะปฏิบัติธรรมมันดีอย่างนี้นะไม่ต้องสอนซ้ำ ถ้ามันสอนแล้วมันอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจเลย หลวงพี่มันดีอย่างนี้นะมันมีที่จบ มันไม่เหมือนกับที่เรา งานทางโลกหาเงินไม่จบไม่สิ้นสักที ตอนเช้าโยมหมีก็ต้องพาสามีไปหางานแล้ว ไปหาขนของเข็นของโยมหมิวนะ ขนทุกวันทุกวันมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะ ลูกก็ต้องเลี้ยงทุกวัน งานก็ต้องทำทุกวันหาเงิน แล้วก็ขายทุเรียนทุกวันอย่างนี้มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะ แต่นี่งานของเราคือเราสอนเราเข้าใจคือเข้าใจเลย เรา ไม่ต้องรีเพย์นะ มันดีตรงนี้แหละโอ้มันอัศจรรย์นะธรรมะพุทธองค์แต่ตอนจะเข้าใจมันต้องทรมานมันก่อนให้มันร้องไห้ก่อนทุกข์ก่อนคิดถึงก่อน กว่ามันจะเข้าใจได้มันต้องอาศัยทุกข์เป็นที่เป็นเครื่องนำพาให้เราเข้าใจทุกข์ พอเข้าใจทุกข์แล้วมันจึงจะหายความผูกพันยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละ ใครที่ทำได้ก็ถือว่าเป็นกำไรเนี่ยให้เดินตามทางแม่คุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านเป็นอนาคามีนะท่านไม่ผูกพันกับสิ่งใดนะ ท่านเป็นตัวอย่างนะ ทั้งขังด้วย ทั้ง รักษาคนป่วยได้ด้วย หายตัวได้ด้วย เสกก็ขลังด้วยทั้งได้เป็นพระอนาคามีด้วยนั่นแหละถือว่าเป็นกำไรชีวิตที่คุณแม่เป็นตัวอย่างให้เรา ไปทีนี้เราจะได้รับพรกันนะ เดี๋ยวทีหลังก็ได้ทีรับพรนะ บุญได้ตั้งแต่เริ่มจะให้แล้วอันนั้นเป็นพิธีกรรมไม่เฉย มีคุกมีกรวดน้ำไหม กรวดน้ำให้พ่อปู่ พรหมเมธกรวดน้ำให้ ท่านพญานาค ให้ พระแม่ธรณี ให้ใครอีกนะ ที่จำไม่ได้ พ่อปู่ฤาษีทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่นะหลวงพี่ก็ทำให้ทุกวันที่อยู่กุฏิของพี่นะ พอหลวงพี่สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิเสร็จก็ให้บุญกุศลนี้สำเร็จแก่เจ้าพญาอุธรรมมนตรีหนูพร้อมนครเพราะมันเป็นโยมอุปถากของพี่ เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช เลยได้มาที่นี่เลย เป็นโยมอุปถากของพี่ แล้วก็ให้ ท่านอะไรพญายมราช เขาท่านไปอยู่กับหลวงพี่ด้วยแล้วก็ใครนะ แล้วก็พญาครุฑมีสององค์พญาครุฑที่กุฏิของพี่นะ แล้วก็ใคร โอ้มีหลายองค์ไม่เคยนึกไป ทั้งคุณแม่บุญเรือนด้วยทั้งหลวงพ่อนาคหลวงพ่อแถมที่ก็แผ่เมตตาให้หมดทุกคนทุกน้ำแก้วน้ำใช่ไหม แก้วน้ำมากวดนะแผ่เมตตาให้หมดเขามาอาศัยเราแต่เราก็ไม่ได้กราบได้ไหว้เราเป็นพระแต่ว่าเราก็แผ่เมตตาไปให้ แผ่เมตตาไปให้ ท่านในพลกับคุณนายเมียจะถามไหม จากกันนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้จากกันแล้ววันนี้ต้องลากันแล้วนะวันนี้ มีอะไรจะถามไหม ไม่มี
เมื่อกี้คิดไม่จะถามเลย
เอาทีนี้รับพรเด้อ ตั้งใจนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินนัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบะลังอดาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังลักขินาดัชชาบุเปกตะมนุสรังนะหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนานาตังเปตานามัทธายาเอวังติฏฐันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาดินา สังคัมหิสุปฏิทิตาดีคารตังหิตายสะฐานาโสอุปกัปปติโสยติธรรมโมจะอายัมนิดัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุลาลามพลัญจะภิกขูนังมนุปดินัง ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาเตชะสาดุขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตชยสิทธิตนังลาภังโสธิภคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจยัสวาสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังครังราคันตุสาพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต
สาธุ